สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมาสาธิตการต่อวงจรและการใช้งานของบอร์ด Arduino มีสมาชิกในกลุ่ม 4 คนต่อไปนี้ครับ ผมนายสมศิษย์มณีจันทร์สฟค21เลขที่ 4 ครับ
Wow.
สวัสดีครับผมนายคุณากรธนกรสฟค21เลขที่ 2 ครับ
Wow.
สวัสดีครับ ผมนายบุญพัฒน์มั่นหมาย ห้องสพค21เลขที่ 5 ครับ
Wow.
สวัสดีครับ ผมนายอภิชัย มุนจิต สวค21เลขที่ 9
Wow.
ใบงานที่ 1 ผมจะมาสาธิตการต่อวงจรชุดทดลอง buzzer อุปกรณ์มีดังนี้ครับ 1. บอร์ด Arduino UNO R3 2. สาย jumper 3. ตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ buzzer 4. สาย USB 5. Protoboard หรือบอร์ดทดลอง โดยมีโค้ดคำสั่งดังนี้ครับ และจะมีการแสดงผลดังนี้ครับ
ท้ายกระดาษ ไปว่าท้ายกระดาษตรงกลาง ใบงานที่
ส่งให้ใคร
2 ชุดทดลอง Arduino ไฟกระพริบ 4 หลอด อุปกรณ์มีดังนี้ 1. บอร์ด Arduino R3
ให้ใครนะ
2. หลอดไฟ LED 4 หลอด 3. สาย jumper 5. สาย USB 6. Protoboard หรือบอร์ดทดลอง โดยมีคำสั่งโค้ดดังนี้ และจะมีผลการแสดง การทดลองดังนี้
ใบงานที่ 3 ชุดทดลอง Arduino ไฟเรียง 8 หลอด อุปกรณ์มีดังนี้ครับ บอร์ด Arduino UNO R3 หลอดไฟ LED 8 หลอด ตัวต้านทาน สาย jumper สาย USB protoboard หรือบอร์ดทดลอง โดยมีโค้ดคำสั่งดังนี้ จะมีการแสดงผลการทำงานดังนี้ครับ
มาจำกัด